พระอาจารย์ทางเบาเตียงมันก็มาซื้อที่ดินในเอื้ออยู่สี่หมื่นครึ่งหนึ่งโดยโดย,โดยแล้วเดี๋ยวนี้เป็นของเอื้อแล้วเอื้อดีใจเออื้ก็มีกำลังใจโดยเรีบยบร้อยชื่อเรียบร้อยยังแต่แบบเงินชาดเหื่อยหันยังบุมี่แบบอยูไ่ไบบมีเป็กนี่ก่อนมีตัง้งผูกกระต๊อบแล้วนี่มีพอฝนตกแหง้งแล้วก็สาดเปียกเบ็ดนี่มีโอ้เจ้านอนในไซส์สนองคือฝนตกแห้งนี่หมดในนอนเลยโอ้นั่งอยู่เบาโดย กับสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้เอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุมองสุบอนการยินดีตอนหับเขา่าสุซองบาพามีซาเนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยมาพบมาพ่อเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยทางบาพามีก็เข้ามาทีบ้านหน้ากระทิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมืองอาสพรแขวงสวรรคเขตเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาหาทางครอบครัวนงนงบอกพี่น้องประมาณนี้เลยก็เอเื้อเฟืงเพื่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาครับ อาจารย์เบาเล่าแล้วก็สาวลำพรอนแล้วก็เบาตุนสาวนวลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ค่อนข้างว่ามาใกล้แน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า FC เพิ่นก็ให้มาถ่ายเอ้ยวียงอ่าแล้วก็ครอบครัวอ่าน้องนงบ่เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าหนทางก็ค่อนข้างยากแน่ก็พากันมาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตอนนี้ทางบับพมีก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีทางครอบครัวเอ้ยวียงพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปถ่ายถามว่าที่ไปที่มาเพิ่นแบบใด พราะว่าบะพมีกันยังบุญธรรมห้ยเอฟซีได้เบิ้งผมแม่พี่น้องเอ๋เมื่อนี้ก็มาตามคำขอเอฟซีเพื่อนนาะพี่น้องเนาะป่ะพี่น้องไปเบิ้งไปชมผมพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยโอเคผมแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางบะพมีกะได้มาหอดอ่าเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มากันหลายคนพี่น้องเอ้ยขี่รถใหญ่เอลัมพรมาเนาะเดี๋ยวสิไปทักทายทางอ้ายเพื่อนซะก่อนพี่น้องเอ้ยอ่สบายดีสลัมพรเด้อเนาะโด้วยสบายดี สวัสดีอาจารย์สาวนวลน้ำเด้อบาตุนน้ำเนาะมาไกลเนาะพี่น้องเลยข้างแรกได้พี่น้องเลยคนทางโมเมนอุปสรรคได้เนาะแมนนี่แหละพี่น้องเลยโดยอ่ะเดี๋ยวเขาจีเขาไปหาทางครอบครัวเอยเวียงบ่เนาะพี่น้องเนาะเขาก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอยเดี๋ยวเขาไปทักทายสบายดีเพิ่นอนผมพ้อมักันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขามาเพื่อนกะทางให้หรือจุดคีเหงาหน่อพี่น้องเนาะป้าเพิ่นทาความสะอาดเดินไม่ที่ไม่เพื่อนพี่น้องเอ้ยถาว่าจําบฟิตก็คืออันเป็นทางเบาเตียงบ่เนาะพี่นอ้องอาื้อที่ดินในเพื่อนน่อพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นครอบครัวของเอวียงเพื่อนน่อพี่น้องเนาะโดยกระโบเคยเข้ามาชักเทือ่อพี่น้องเลยครั้งแรกเนะาะสบายดีเดอน้องหลาเด้อ โดยสบายดีเจ้าสบายดีเอื้อยโดยสบายดีโดยถักทางสบายดีน้องล่ะโดยอ่าจักปีแล้วนี่ฮะเอื้อยสองอ๋อเจ้าเจ้าโอ้ทางน้องสาวเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางปลาติดหน่อยอ่าหอน้องล่าเพื่อนเนาะเพื่อนจุดขี้เหรอพี่น้องเอ้ย มาครั้งแรกเอ้ยเดี๋ยวเขาไอตาบุรีมาบ่บอบุรีมาบุรีบุรีเดี๋ยวมาบ้านนึงแคนมาเดียวดยกับข้อนึ่งอย่าถามเนาะเอ้ยซื้อเวียงบ่แม่นอ๋อบ้านน้องหล่าดิฉันน้องชื่อเดือนอ๋อน้องเดือนกับอีผู้หนึ่งด้ฉันไปใส่เลยชื่อน้องนุ่งบอหรือว่าชื่อลูกของเอ้ยเวียงฮะซื้อเตโซกินเข้าในบ้านเดียวดียเข้าในบ้านเอาเวียงอนเอ้ยอะไรเลย

คือขออนุญาตถามเนาะเอ้อนอกจากว่าเฮากับโบได้เคยมาจากเทื่อเนาะได้ที่ไปที่มาขออนุญาตถามแน่เนาะได้ใการคืออันทั้งเออยบได้มีผัวบอบอมีมกมีผัวโดยอดังอยู่กับลูกสองคนติเอ้อแมนลูกสามผู้ใหญ่ในผู้หนึ่งน้องเดือนโดยโดยสามคนโดยอ่าแต่ก่อนนี่เอ้อคืออยู่บ้านได้เหรอเอยอยู่ในบ้านในไร้านงากระทิงในไรแต่อยู่บ้านพุ่น อยู่ในตลาดแบบฮานโดยโดยฮานที่บาวแสนผู้ใหญ่ก็เบาวแสนซชื่อให้โดยโดยแต่ครั้งแรกอลิกาแบบอยู่เงอนผัวโดยอยู่บ้านพนงามแะ้วแบนี้พัวป้าโดยพัวป้าแล้วกลับมาอยู่เือนแม่แหละอยู่แม่กับบมีเลยอาศัยอยู่เือนน้องโดยแม่ก็อยู่น้ำน้องและัยอยู่น้ำนองไพ แล้ววันนี้มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้แล้วค่ะออกมาอยู่ตลาดอยู่ในหา้างอยู่ตลาดเลยแล้วอยู่ไปแบบขายไปกับแบบบุญเวียนซื้อข่าวซื้อน้ำต่อยาน้ำดแล้วขายไปตลอดบุญงานเอาไว้ฮืออยู่ขับสเสล่งไปกับลูกดูดูไปขายลูกสิน้นฮอนดอกยังแต่ละบุญแต่ละงานดูวนนี้ ประมาณเดือนก่อนๆในเดือนล่างเลยยืมเงินเพิน่น <No i. S 1> ที่นี้เพิ่นหาล้าน <No i. S 1> ลูกเป็นไข่ <No i. S 1> เป็นไข่เลือดออกลูกผู้ใหญ่ผู้เจ็ดปีนอ้องน้องเดือนค่ะโดยแล้วเป็นไข่แหละไปยืมเงินเพิ่นไข่เลือดออกนะแบบเลือ,อดเมือนคนลยานออกทางปากหูดัง <No i. S 1> แบบนี้ก็บแบบเมาส์โหลดเพิน่น ก็มีไปพี่นองหาหลดหายยังก็ได้ดยแล้วก็ไปไปห้งงมอเชโนโหองมอคุม,ม,คมเชโนโด้วยไปแล้วยืมเงินเพิ่นสองล้านห้าแล้วยูเฮิงวันนี้พักพื้อนยันเฮิงก็ยืมอีกก็เป็นเจ้าเดียวเนาะสองล้านห้าเป็นหาล้านด้วยดยเลย,ยเป็นหาร้านแล้ววันนี้กลับมาจากห้องมอกลับมาจากหงมอแล้วก็มาโอ,โอโมาล้มเพิ่นดยบ้าคอเป็น เดือนหนึ่งเดือนสองได้โบเออตอนนี้เฮากะบบมีเฮาจะหยังกะว่ท่านจะให้ลูกไปเห็ดเวียบและการเอื่อยในแบบจีคอไปขายแบบตำงานบุนนี่ยังนะโดยขายอยู่ตลาดมันกะโบโคมีแบบเครื่องเฮากะโบลายและเฮาขายตำงานบุญนันแค่แน่และเพื่อนกับว่าได้อยู่ต่อไปประมาณอีกทิศหนึ่งรอวชีหามือโดยโดย เพิ่นกัญญางมมหากับผ wow> ัวเพิ่นเนาะบุคคลอกซื้อเพิ่นโดยโดยตอนนี้กระจบไปแล้วและกัญญางมมหาเพราะว่าห้านนี้เจ้าปิดเด้อเจ้า่ญหาบอนยูคอยหายเจ้าอาศัยอยู่เดือนหนึ่งเพราะว่ามีห่านบอนอาศัยบอนไม่เพราะว่าเจ้าบมมีเงินใช้คอยแล้ว เจ้าหนัดเป็นพี่นาเจ้าผู้บอกคอยจะได้ลรคเบี้ยเท่าไรพนักบอเบี้ยนี้เนาะเพิ่นจะได้ลรคเบี้ยเท่าไรคอยก็บอกกาถามเพิ่นบอกว่าคอยบ่มีเงินอยังเลยด้วด้วยแล้วมีแต่ให้เจ้าปิดห่านนะเพเป็นลูกคุณเจ้าคุณแจเพ่นักบเพี้ยนเจ้าบ่มีปัญญาใส่คอยขนาดห่านนี่ผู้ใหญ่ซื้อให้เจ้าจังได้พ่นักบอกระเมนคอามเพิ่นดยแล้วก็คอยแกปิดเรื่อยก็อยู่ทางล้างเพิ่นกับห้อาชัยอยู่ทางล้างเดือนหนึ่ง เพื่อใช้เวลาให้เอื้อยอยู่ทั้องล้างให้แบบว่าหาบนใหม่อย่างง่ายนะโดยแล้วเอื้อยก็เลยแบบว่าติดต่อหาน้องเบาจิตติดต่อหานาจิตชอยเอื้อยนี้ตอนนี้เอื้อยหันเขากินเอื้อยกระปุ่มีวาว่าเศาคายแล้วก็เศามี่นะโดยแบบเครื่องเห่าม่ได้ลายแบบดาวเพิ่นมาแล้วก็คายแล้วก็ชงเพิ่นทึน่นะคายเครื่องนี่คายเครื่องอีกอย่างหนึ่งแบบอันมาเพชรแต็มหน้าแบบเครื่องแห้งแล้วก็แบบ ตาทูอีกยังแบบเพิ้นมาชงแต่และทิศแบบดาวเอาเม่นเม่นเลยก็แบบดาวเอาน้ำเพลินแบบคล้ายทิศนี้โบท่านกับทิศหน้าใจเพลินแล้วบ้านนี้โทรหาน้องคิดว่าน้องเอ้ยซอยนี่เอ้ยหันคล้ายเครื่องกับโบม,มีเครื่องขายแล้วคนยืนห้านไปดำนาน้ำเพลินไปดำนาน้ำเพลินเพลินก็ดำหามือเพลินก็หายเป็นหกมือหกแสนหลังจากกลับมา เพิ่นก็ให้เขาซาแล้วอยากกลับมากเขาขอใช้ดินเพิ่นดินพี่น้องด้วยเจ้าเจ้าเลยวันนี้มีอาชีพหลายๆคนพญายาหลายๆเนาะสอง้ามาเอื้อหาเอื้อทั้งผ่้แสนเพิ่นบอกให้ถามว่าเพิ่นจะได้ดอกเบี้ยเท่าไรเนาะเอ้ยก็ไปถามเอ้ยก็ไปถามเพิ่นว่าเจ้าจะได้ดอกเบี้ยเท่าไรเฮ้ยบอกเขาเนี้ยเพิ่นก็เอือนเขาเอื้ยเนาะโดยแลเพิ่นก็ใหายแบบว่า เจ้าถือเงินงานกลับมือแล้วบ่เดี๋ยวนี้เจ้าบ่ต้องมาถามดอกเบี้ยเจ้าฮู้ว่าข่อยอยากได้เท่าใดเพิ่นว่าโดยๆโดยแล้วันี้เพิ่นก็บอกว่าล้านนึงแต่5แสนโดยเพิ่นก็บอกแน่นันแล้วันี้เก็ไปบอกทาง่แนไปบอกทาง่แสนเพิ่นก็แบบมีอีกผู้ใหญ่ทางบ่าวบ่าวพรชาแนลอ๋อกลับมาซอยเอ้ยเจ้าๆโดย มาสวยเอ้ยบันนี้งบมันก็พอดีจุ๊บเลยเนาะก็เหลืออยู่โดยโดยแบบว่าเพิ่นว่าว่าจะได้ล้านเนอะแต่หาแสนมันก็ถืออยู่เจ็ดล้านหาเนาะหาแสนจากหาล้านนะและเอ้ยกับบันนี้เพิ่นมาเพิ่นมาทางบ่าวพรมาให้ไปจ่ายเมื่อนั้นแบบว่าเพิ่นบัดอยู่นะเพิ่นบัดบ่พบเพิ่นและบันนี้เอ้ยก็นัดเพิ่นให้มาเพิ่นก็มาและแบบเอ้ยก็เอาปลาลุงทางเอ้ยแล้วก็มาโบมาลม เพิ oh, like, that the the was ่นกาแววาเปลี oh. ่ยนคำว่า huh. อ uh ีกอเปลี่ยนคำว่าคอยบอเอาก็เรียวว่าแล้วแล้วย่งบอแล้วบอเพิ่นก็บอแบบนั้นย่างบอแล้วบอกับห่านนี่เอาเจ้าใช้คอยซะอันทบเครงหารล้านแต่หารล้านเป็นสิบล้านเพิ่นก็บอกมาแบบนั้นเพิ่นกาแฟว่าให้แบบบอว่าดีกับอะไรกับแบบ เออกระแหวจนว่าตกตะลึงแล้วก็หายมันยังคือตกลงกันแล้วโดยหาลานแต่หาแสนมันยังคือเปลี่ยนเอ้อกระจนน้ำตาตกแล้วแบบนี้เอ้อกระแบบคิดไปนี่แหละชิบะเอาหันโดยโชีวะเอาหันแล้วมีอีผู้ใหญ่ทั้งบ่าวแสนทำโดยเอ้อบ่กเอาหันบ่ เงินนำน้องในี่ยังอยู่น้องบาเซนในน้ำเบื่อน่ะเออเชียวหันกับเงินหันจุบอยู่พอแบบทั้งว่าพรเพื่อนมาอยู่กันไล่ชมควรแล้วเออแบบว่าเออชิคอเป็นที่ดินเออกาบขอโททขอภัยทั้งผู้ใหญ่ทั้งว่าพรแชนแนลเนาะเออกาบขอโทษขอภัยหลายๆที่เออแบบว่าบเฮตตามที่เพื่อนต้องการเป็นอย่างเออจังบเฮตแบบนั้นมันแบบเพื่อนปี่นคำว่าไปหลายคำเบบบโบปินจัจเจเลยแบบว่ามา ครั้งแรกเป็นแนวนึงบัดเอาเงินมาแล้วบเป็นแนื้อเนืองนะเอือยบวชคออาวห่านแม่นโดยโดยแม่นเอือยกะแบบเอาเป็นคอนที่ดินในบ้านนี้เอาเป็นที่ดินแล้วว่านเช่นกันว่าเออเอือยแกมีชำนั่นแล้วเอือยกะมียูเุบันกะบอกเอือยเนาะเพกันกะบอกเอือยหล้วบ้านนี้อยู่ต่อไปบันมี พระอาจารย์ทางบ่าวเตียงท้องเพิ่มมาโดยตัวเพิ่นเองเพิ่นกระจายให้เอื้อยแล้วเพิ่นเสื้อให้เอื้อยเป็นทีของเอื้อยแล้วตอนนี้โดยความเป็นมาเป็นอย่างนี้เนาะเอื้อยจังได้ออกมาอยู่พี่ถ้าพิษก็อยูุหานอยู่กับลูกขายไปตลอดตอนนี้เครื่องเอื้อยก็ะยังเพิ่นก็ยึดไปเลยแบบตอนนี้เอื้อยกับเบอคอร์สื้อแบบว่าวกันแล้วแล้วตัวนี้เอื้อยบอกาหันแล้วนะมีตู้เย็นมีพันล่องย้อน คือเครื่องครองนี่กับโบได้เอามาโบได้เอามามีแต่เอาเสื้อผ้าหน้าแพ้โดยไงคือก็เลยนี่ไปเอาเงินเพิ่นมาเพิ่นหยุดห้าโดยโดยโดยและปีนี้มีทั้งพระอาจารย์ทั้งเบาเตียงเพิ่นก็มาซื้อที่ดินใเลยก็อยู่ชี้มือนครึ่งหนึ่งโดยโดยและเดี๋ยวนี้เป็นของเอรวยแล้วเอรวยดีใจเอรวยก็มีกำลังใจโดยโดยชื่อเรียบร้อยยังแต่แบบ เงินชาด้วยหันยังบูมีแบบอยู่ไปมีเป็กีงก้อนเอวยกระต้อไปก้อนเอวยเนาะแมนอยู่เอวยสู่ต่อไปอยู่กับลูกแต่ว่ายังหน่อยเทาก็มีที่ดินเป็นของตัวเองแมนมีมีแล้วเพิ่นซื้อมาแล้วให้นาตะกาได้ใส่เอยคุณหนูนี่ฮะกินแบบได้เลยแบบตะกี้ตะก่อนนอยู่เพิ่นพวนั่ะมีแบบเอาใช้เห็ดรำปูญยาแบบเพิ่นแบงให้แล้ววันนี้เพิ่นปะเอือยแล้วเอือยโชคเอือยโชคแล้วแบบพิษกันบ่มีเงินค้ำซื้อเขาซื้อหน้าแบบ มีกับพวกุ้มกินท่านั่นเนาะโดยโดยแล้วแับนี้ป้ากันแหละกาบุมีเลยได้พอเอื้อยกับป้าแม่เอื้อฮะนะแล้วแับนี้แม่เอื้อยการใส่อยู่น้ำน้องแบบเพิ่นกับกินแบบลูกแบงไ้มันกรบโบรายแบบเพิ่นชูมือเพิ่นกระซื้อเอื้อยกับแบบบุควนเพิ่นโดยแล้วลูกเอื้อกลายเอื้อสบายเลยเอื้อยเป็นพยานะเอ่เอื้อเป็นคอกินเลือดแล้วก็ลูกหัวใจ ตอนพวกน้องมาเห็นหลดนี่ก็แบบลูกปลูกเออพักผ่อนเด้แบบอาละไม่ดินไปเรื่อยๆเลยไปเลยเออนอนนอนลูกปลุกเลยแบบตกใจตกใจแล้วหัวใจสั่นแหละแบบหัวใจแบบโอ้ยบ่งบอแบบเป็นไปแห้งกับเมื่อยไปเลยอะนะแบบหันใจบบสะดัวกันนะโดยแบบนั้นในเมื่อเอื่นี่ก็ได้กลับไปห้องหมอหมอนั้นเมื่อวานนี่ก็ไปหมู่บ้านนี่เออได้กินยาประจำโบขาดยา ตอนนี้ขาดยาตอนนั้นเอือตุ้ลงขึ้นตอนนี้จอยลงขาดยาเะยรฮะไปมาวานนี้แะไรบัานี่ไปแหละเพิ่นยังคนกวนยังมองมามืออื่นวันนั้นมืออื่นได้ไกอีกแบบเชียงเออกับแบบคือนอื่นเป็นในคอโดยมันเกี่ยวกับคอโดยเดี๋ยวว่ออกมาแบบโบสแมนบอชัดแล้วก็แบบ เมื่อยนะถ้าว่าแบบนอนยังปุ๊กในกระตุกใจแล้วก็มีอาการเมื่อยเมื่อยเมื่อยแบบหากตื่นนอนได้เพิ่นปุ๊บแม่แม่ลดมากเลยเพิ่นปุ๊กบ่แห้งกระสันดูสันไม่สันติเลยเอาน้องมันนี้ก็อยากทำอีล่าเพิ่นโดยโดยทั้งอีล่าด้วยถ้าน้องเขาทำมุงเฮียนอยู่บ่โดยเขาอตอนนี้ก็ออกแล้วออกแล้วบ่น้องโดยอยู่ห้องอันมอหยังห่ะหอนมอสาม เจ้าเจ้าเฮียนหงมอซามบัดอีผู้หนึ่งค่ะท่านน้องน้องเตโซบะโด้วยผลงานระเข้คนนึงนเะนนเด้อเจ้าเจ้าแต่ละมื้อนี่ก็คือทําความสะอาดดินกว้างเติบเบื่อยนี่ฮอด,ดพุดลล่นบ่พุ่นแหลักลเดนทางกลางและคนล,ละครึ่งกับน้องน้อง,องโดยโดยก็ยยคือว่ามันก็เป็นกอหงไม้บ่สิแหลกค่ะเ่ยเป็นเป็นป่าแบบนี้แหละวเนาะ ดยตอนพวกเอ้ยมาพวกลูกมาตากันทางหาเมื่อนี่นะหาเมื่อใส่เวลาหาเมื่อตลอดโดยการนั่งไปเรื่อยๆถีบไปตึบกอยู่น้องเอ้ยนั่โดยเป็นป่าทีน้าอันนี้หันเบาบางแล้วอันนี้นะกระจูดไปนำคนต่อไปนั่โดยโดยเห้พาลูกเฮ็ดอย่างไดกระสุนไปน้อเอ้ยเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้โดยกระสุนๆต่อไปเดี๋ยน้องเนาะโดยจะให้อิละเบนพาเลาะเบิง อันนี้นะี่ยปุ๊กเองบอนองหรือว่าวานอใดอันนี้บ่บ่ได้ปุ๊กเองเขาอันไอแซนบ่บจ่จ้างโอ้เจ้าเจ้าทวินอะันปุ๊กเองโดยคือบอนอยู่บนเศร้าแต่ละมือกับอีหลานอนอยู่นี่บ่โดยอา่าเจ้าคนนี่นอนน,นี่น้องละ่ะสี่คนคนตกนี่บ,บ่าู<ส>าดบ่ษาแะไรอ๋อเพื่อนก็นอนอยู่พี่เลยนอนพี่น้องเนาะโดย คนอนุญาตถ่ายนะน้องเด้อโดยนอนน้ำกันจ้าคนก่อนละสี่คนโดยโดยเฮ็ดยู่เฮ็ดกินไก่อยู่นี่เลยบนน้องหล่ะโดยอ๋อกะเป็นบนขอกะยังบ่มีที่ส่วนที่เศร้าน้องละเนาะโดวมาเฮ่อนกนยังบ่มีมีน้องเ้ยคือเพม่อนกระถากทางไปน้ำแต่ละมือก็ได้คือดินท้านี้หอดไล่ะหอดพูดหลักอยู่อคือแบ่งกันบอกกัลน้องโดยแบ่งกันโอ้เจ้าเดียวบ่ละโดย โดยโดย,โดยนี่แหละเนาะพี่น้องไอ้ดินเพินคือว่าถากทางนี่ไร้มือเติบบ่น้องหามือาหามือคือว่ากวางเติบเนาะก็ทำความสะอาดไปแต่ละมือพี่น้องไอ้เฟินกนไ <laughs> น็ได้นี่แหละน้องเพินก็พาหลอะเบิ่งอันนี้ชิเจินออกบ่น้องโดยเจินแล้วกะทำความสะอาดมือละเล็กมือละหน่อยไปเนาะโดยโดยโดย ส่วนหลายนี่สิเป็นกระตอเนาะแล้วก็เป็นพูนหน่อยจินก็พอดีปลูกผักเลยหน่อยปลูกผักปูกมะเขือแม่นในสิ่งที่บเป็นครัวเฮือนหั่นนะทางอีหลามักปลูกอยู่บ่ยอืก็ดีแล้วเนาะแม่นว่าได้เนได้ซานไปมื้อหน้าเนาะน้องเนาะ่อ่ายังบ่แน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ปลูกกระต๊อบมาอยู่ซะก่อนนอนกระต๊อบใหม่นี่จักมื้อแล้วล่ะ หลายมือแล้วโอ้หอดแล้วบ่เดือนยังยังบ่หอดโดยคืออันอันไฟฟ้าโซลาเซลล์ค่ะไอแซนบ่ซื้อมาให้โดยโอเจา้จาเจา้าเจ้าใครแต่ว่าได้สังกะซีใหม่น้องเนาะโดยไอจันซื้อมาให้โอ้ทางไอจันเพิ่งซื้อมาให้คือประคมระป,รประห้องนี่กับบุได้มีบ่ละมีอยูอ่เมื่อวานนีไอแซนซื้อมาสองผืนอ เจ้าเจ้าก็พอได้ตุ้มได้ห่มอยู่แต่ว่าฝนตกแห้งอาจจะศาดได้น้องๆเนาะชูหมูแ่บมีตั้งปู้กระต๊บแล้วนมี่มีา่ฝนตกแห้งกล้สก็ศาดเปียกเบิดนี่มีโอ้เจ้านอนในไซส์สานองคือฝนตกแห้งนี่หมอได้นอนเลยโอ้นั่งอยู่บ่เลยอาสาพรนะเป็นห่วงเนอยู่ได้เนาะขณะว่าฝนแบบตกมาแห้งลงมาแห้งนี่คือสีเอาบปอยู่เนาะโดยโดยคืออันนี้เพื่อนจะเอาอัน ก็ไม่ไผ่เลยเนาะนางเนาะเฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดสัวข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮายังบ่มีนั่นก็คือสิอยู่เนาะน้องเนาะพได้อยู่ไปว่านันได้ก็คืออาสิถามความพันอีหลานาน้องเนาะตอนนี้ชุดๆอีหลาอยากได้หยังตอนนี้อยากได้เฮือนอยากได้เฮือนยอถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนาะน้องหลาเนาะเมตตาสงสารน้องเดือนเพิ่นพ่แม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องเพิ่นกอยากได้เฮือนเนาะน้องล่ะถึงว่าสมมุติว่าสิลังน้อยกบ่เป็นหยังเนาะล่เนาะโดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่อนอยู่บ่อนเสาเพิ่นที่ว่าได้ย้ายออกมานี่ก็บ่ฮอดเดือนเพิ่นว่าเนาะคือแต่ละมื้อนี่หาอยู่หากินแม่ได้ซะเนาะหาหน่อไม้อ๋อหาหน่อไม้ขุดแมงจิรอจิป้มไปบ่โดยโดยคือบ่หาอยู่หากินนี่ก็สะดวกสบายบ่ล่ะโดย ก็ยังดีแต่ว่ามีบอลหาอยู่หากินเนาะเลยโดยโบได้เลี้ยงสิบแต่ละมือแต่ละวันโบได้เห็ดไฮเห็ดนาโบมีโบน้องโบมีอืมคือแต่ละมือกะซุปหูอะคือตอนตะกี้เพิ่อนมาฮันมากก็ซื้อบอกน้องเลยซื้ออเจ้าเจ้านี่กับโพ่อน้องเพิ่นอีกคนสำเนาะพี่น้องพ่อแต่น้องเดือนเพื่อนกับแม่คือชุมไอ้ก็มาครั้งแรกน้องเลยโบเคยมาจักเสื่อแมนมโอนี่ก็ทำท่านั่ง บอกว่าเอฟซีเพิ่นกันแนะนำมาเนาะโดยอาชุมเฮากะสีบ่อหลบกวนน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกะสีเอาเงินไว้ให้เพิ่นซื้ออ่ะแนวอยู่ในกินก่อนพี่น้องไอ้เฮากะอยากแบ่งให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วสีแบ่งน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นก่อนอ่าน้องละอ่ะโดยขอบใจเด้อแสนหนึ่งหรือว่าสองร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยขอบใจเด้อ อ่าเป็นเงินทั้งมดุดทั้งมวนเนาะที่ไอ้ให้น้องแสนหนึ่งน้องหลายก็เป็นเงินของเอื่อยใจดีเพิ่น<ด>เพิ่นกัอยู่ทางต่างประเทศให้ซอยเรือทั่วไปเพิ่นบบเพิ่นถูกยากเนาะก็ฝากาให้อีหลา่าขอบุญขอบคุณเอื่อยเพิ่นแน่น้อนหละเนาะโดย,โดยขอบุญขอบคุณเดอ้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแหง้งเดินทางไปใส่มาใส่ให้ตลอดปลอดภัยความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีความทาง,ทางอายพร้อมเอื้อยพร้อมโดยสาธุโดยอีหล่าก็ให้เป็นคนหูผู้ดีเดอน้องเด้อ เขาให้เป็นดีดีของแม่แล้วก็ทำหน้าที่ดีตลอดไปน้องเอยเดียวทว่าอันผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนาะน้องเนาะกะสิมีเพิ่นกะซอยเข้ามากะสุดแล้วแต่บุญวาสนาเนาะเอยเนาะเพิ่นมองเห็นแม่พี่น้องเอยกะขอวอนผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาสงสารครอบครัวเพิ่น โดยโดย,โดย,โดยโอาเจงได้ดจุม้ม่ายกัสซีคอ,อ,อ,อโต้กับก่อนลงหลายเนาะสบายดีเด้อสวย<ห>โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ็มมอนี่กัทางบาพมีกะเดินทางเข้ามาที่บ้านอ่ะหน้ากระทิงเนาะพี่น้องเนาะเมืองอาจสะพอนแควงสวรรค์เขตพี่น้องเอ้ยซึ่งว่าเป็นบ้านของเอ้ยเวียงและกาน้องเดือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอฟซีได้ทานเพม่อนกันแนะนำบ่าวพมีมาเนาะทางบ่าวพมีกับมีน้ำจิตน้ำใจมอบให้เพื่อนหนึ่งแสนกีบพี่น้องเอยเป็นเงินเอื้อใจดีเพื่อนอยู่ทางต่างประเทศเนาะให้ซอยเรือคนทุกคนยากทั่วไปผมแม่พี่น้องเอยสุดท้ายนี้ทางบ่าวพมีก็ต้องขอ้ราบขอบุญขอบคุณเนาะเอฟซีเบิร์ดสุขสุคนเด้อผมแม่พี่น้องเอ๋ยเทว่าเอฟซีทันใดยเมตตาสงสารขอบครัวน้องอ่ะเดือนหรือว่าเอื้อยเวียงพี่น้องเอ๋ยกติดต่อมาทางบาพพมีเลยกะ ทีมงานสายบุญเบริร์ดสุขุสุกคนเดอ้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีสบายดี